ไอ้ถาดผักอะทำไมต้องหยิบผักทีละอันกูไม่เข้าใจอะหรือว่ามันหยิบได้วะแต่เราไม่หยิบ
เปิดแพ็กเกจลาวาส
<coughs> เอ้ามันหยิบได้นี่หว่าไอ้แบงค์
ไอ้ควายโอ้ลาวาสนี่ก็คือโอ้แป้งเหรอแป้งนาน
<coughs> ทำไมผักมึงวางไว้เนี่ย
เรื่องกูนี่ร้านกู ร้านจะเจ๊งก็เรื่องของกู ทำอาหาร นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเปิดร้านก่อน นี่เจ้าของร้านมันแล้วเอาเจ้านายจ๋าเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยนี่ร้านเคบับเปิดใบสูตรพิเศษจากท้องแม่นะจ๊ะนายจ๋าใครอยากลองก็ใครอยากลองลองเข้ามาเอาก็ลูกค้ารายแรกครับสวัสดีครับนายจ๋านายจ๋าจัดการอะไรนี่โต๊ะหมายเลข7ออเดอร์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 อ๋อลูกค้า
อันนี้ครับ <coughs> ทำไมของแม่
คนที่สองมาแล้วจ้ะนายจ๋าเอานายจ๋านายต้องการอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะแรปไก่เหรอ
โต๊ะหมายเลข8 ใช่เปล่าน่าจะใช่แหละ เอ้ย
อ้าวแบงค์เราไม่มีซอส
เดี๋ยวก็เสิร์ฟไปอย่างนั้นนะลูกค้าต้องการอะไรอ่ะ เราต้องการแค่นี้
อ๋อไม่ต้องใส่ซอสเหรอแล้วห่อไง
กด E ค้าง
อี
นี
ต้องไป่ใส่ถุงได้ไหม
ใส่ถาดต้องใส่ถาดเปล่า
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูทำแผนต่อไปก่อน ไอ้กูเริ่มมาละ
เดี๋ยวนะเราต้องเสิร์ฟใช้ถาดไหนเสิร์ฟวะ เอาแล้วไง
ถามของว่า <coughs> เอาไปให้ที่โต๊ะเลย
เดี๋ยว
โอ้ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ย
เรื่องมากอะลูกค้าต้องการจานไหนจานลูกค้ามาลูกค้ามาลูกอุ้ยลูกค้ามาเยอะ
ว่า ร้านเราเจ๊งแน่ๆเลย
อ๋อมันมีแบบว่าบอกว่าใส่ผักหรือไม่ใส่ผัก
อ๋อเขาต้องการเนื้ออย่างเดียวสัตว์นี่เรื่องมากไอ้เหี้ยสองคนแรกต้องเอาเนื้ออย่างเดียว
ใช่อันนี้มึงใส่ผักใช่ไหม
โอเคแล้วหนูกู ใส่
ที่ทำก่อนหน้าใส่ผักอ้าวไหนคนไหนใส่ผักหมายเลขไหนใส่ผักบ้างครับผมหมายเลข3โต๊ะหมายเลข3หมายเลข 1 ใส่ผัก
คนนี้น่าจะไม่ใส่ อันไหนไม่ใส่ผักบ้าง หมายเลข 8มันใส่แต่ไก่
กิน
แล้วกูต้องเอาไปให้มันยังไงกูให้วางไว้เฉยเหรอ กูดูก่อน มีจานที่กูซื้อเหรอ ก็ไม่มี
จานเฮียอะไรอยู่ในห้องเย็นวะเดี๋ยวนะ เราจะเสิร์ฟยังไงอะ
<laughs> เฮ้ย
โอ้นี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่เงย
ไอสัตว์หลบไปดิเหรอ ไหนถาดวะ
เออ เฮ้
ไหนถาดไหนถาด
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มึงเสิร์ฟเลย
ใช่
มีคนต้องการเนื้อปะ
อันนี้
เฮ้ยอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีผักนะ
ไม่มีผัก
แกะก่อนแกะก่อนแกะก่อนโอ้ใส่ผัก แกะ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  อ่ะ
เดี๋ยว เอ
<laughs>
อ เชฟบริการไม่ดีไหนอันไหนใส่ผักบ้างอ้าวลูกค้าหนีหมดเลย
เออ
อ่า
เดี๋ยวทำใหม่แบบ
ออเดอร์5ไอ้โต๊ะ5 กิน
ไอ้ผักหมดไอ้เหี้ย
ลูกค้ามาแต่เช้าไม่ได้แดก เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อสิ้นสุดวัน
เอออ่ะ
อ้าว
The next morning.
มาเรามาเริ่มเปิดร้านเลยดีกว่าเราเริ่มรู้ทางแล้วนี่กูวางถาดไว้แล้วพวกมึงก็จัดการกันเองมาเลยจ้ะนายจ้านายจ้าอยากจะกินเคบับไก่หรือเปล่าเอามาแล้วเราจะนายจ้าอยากต้องการอะไร นายจ้าต้องการโอ้ต้องการเคบับหมูหมายเลข3หมายเลข 3ใส่ผัก
ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงมีใส่ผักบ้างไหมหรือยังไง
ใส่ผักใส่ผักใส่ผักทั้งหมดเลยใส่ผักทั้งหมดเลยเพราะลูกค้ามีคนเดียว
ใส่ผักล้วนเหรอ ใส่ผักอย่างเดียว
เอาลูกค้าคนที่สองมาเลยจ้ะนายจ้ามาเลยจ้ะนายจ้าลูกค้าไม่ใส่ผักโต๊ะหมายเลข7นะจ๊ะ มา
เอามา
เฮดเชฟมาแล้วจ้ะอันนี้
กู
<laughs>
ทำให้แล้วไปกูทำให้แล้วทำเสร็จแล้ว
ทำไมมึงไม่วางดีๆ ฮะอันนี้ใส่ผักไม่ใส่ผักอ๋อใส่ผัก
มันก็ทำดีๆดิ อันนั้นใส่ผัก อันนี้ไม่ใส่ผัก
ลูกค้าครับลูกค้ากินแล้วขี้คล่องนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ฟเอง
อ๋อไม่ใส่ผักครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้มาที่มาเข้ามารับบริการมันจะหามากถ้ากูไม่ได้กดอัดเลย
สัตว์ กูจะต่อยหน้ามึงเหรอ ไก่อย่างเดียวแบงค์
เก่งเดียว นี่เก็บถาดเก็บถาด
อ่ะทำแล้วทำแล้วทำแล้วเอาใส่ถาดอ่ะเสิร์ฟ
มึงก็
ไปซะ เฮ้ยกูเร็วว่ะเฮ้ยงานดี
คนไหนคนเนี้ยนะหมายเลข5นะ
<coughs> เอาไม่รู้เออมาเลยค่ะ
แล้วทำไมมันมีถาดเปล่าวะ
อืม
โอ้แล้วเขาจ่ายตังค์ก่อนให้ด้วยอ๋อจะบอกลูกค้าคนนั้นก่อน
เฮ้ยอันนี้ก็ไก่อย่างเดียวทำแบบ
อุ้ย
ไม่มีใครสนใจแดกแบบไม่ไร้ไก่มึงเหรอ แบบ
แดกหมู
ไร้ไก่อะ
เอ๊ะสรุปเคบับนี่เป็นอาหารอะไรอาหรับหรือว่า อาหารเม็กซิกัน
อิตาลี
โอเคอิตาลีขอบคุณมาก
อิตาลี
ขอบคุณมากขอบคุณที่ให้ความรู้ครับ
อุ้ย
ที่หลัง
ลูกค้ากินขำน่ากลัวมากเลยเฮียเฮ้ยเกมนี้ดีว่ะสนุกใช่ไหม
เอ้ยโฉด
เฮ้ย
งูฉก
มึงโรยเกลือด้วยเออ
งูฉกดู
ลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าเฮียแล้วมันได้
เร็วครับลูก
ก็อีกออเดอร์นึงก็ใส่ผักเหมือนกัน
เชฟเร็วๆเชฟเร็วๆลูกค้าหิว
แป๊บนึงไอ้เหี้ยให้แม่งไส้แหกไปเลยสัตว์
อย่าช้าอย่าช้าวันแรกนี่ทำงานไม่ได้เรื่องทำงานไม่ได้เรื่อง
เตรียมถาดเตรียมถาดเตรียมถาดไอ้สัตว์
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เอาไปเสิร์ฟไอ้สัตว์เอาไปเหี้ยช้าๆลีลามไงเดี๋ยวกูเก็บเนื้อเอาไว้ในห้องก่อนจะไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อใหม่นะคะ
ใส่ผักใส่ผักเร็ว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  เชฟมันมาทำงานให้มันไวๆหน่อยดิ ฮะไอเชฟย้ายต้องไล่ออก
เป็นเหี้ยอะไร
เอ้ยแล้วร้านเราจะรวยจริงดิ ร้านเราจะรวยจริงดิ
กูทำเนื้อตกพื้น
ไม่เป็นไรหรอกลูกค้าไม่รู้ความลับของหลังครัวไปเอามาดิเอามาดิ
โทษ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาเอามาให้กูก่อน มองวางงี้เลย
เออ
ยังไงการแกะห่อแล้วเสิร์ฟวะ ลูกค้าจะชอบปะภูมิใจปะ
No.
อ้าว
ไอ้แบงค์ไอ้เด็กเหี้ยเออมันไม่แดกแล้วไอ้สัตว์เออ
กินกินกิน เรื่องมากกว่าเป็นกูกินของกินเหมือนกันกินดิเนี่ยเคลียร์ออเดอร์ โอ้อะไรวะพวกนี้มันข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างมันไม่เคยท่องเลยวะ
The next morning.
กูเตรียมก่อน
อ๋อหยิบทั้งหมด ไม่เงย
เออกูหยิบอ๋อนี่ไงได้ เออ ไหนวะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว
เอ้ากูยกไม่ได้
กดคลิกขวา
เอาไอสัตว์ โทษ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  เอ้ยจริงผักนี่เราไม่ต้องสั่งเพิ่มเลยเนี่ย มีอยู่แล้ว
ไม่ต้องก็ได้มาไปทำไปเชฟ อย่าลืมมากเอ้ยโอ้ยแหลกเหลือเกินนะมะเขือเทศนี่กูหั่นรอไว้ละลูกหนึ่ง
มะเขือเทศอยู่ไหน เอาไว้นี่
เรื่องกู กูเจ้าของร้านแล้วจะเอาเนื้อไปไงเนี่ยอ๋อต้องตักใช่ไหม อ๋อต้องตักอ๋อนี่เห็นไหมนี่กูรู้จริง
ดูเหี้ยแล้วกูเป็นคนทำอยู่คนเดียวเนี่ย
เขาจะใส่มะเขือเทศนี่กูใส่ละ มา
มึงก็ใส่ให้เขาดิ
เออเนี่ยกูเจ้าของร้านไอ้สัตว์กูเชฟตัวจริงมึงเชฟตัวปลอม ออเดอร์ล้มเหลว
ร้านปิดแล้วร้านปิดแล้ว
อ๋อ ไม่นะออเดอร์ล้มเหลว
เก็บโต๊ะก่อนไหม
เอาลูกค้ามาลูกค้ามา
เฮ้ยเอาลูกค้ามา ที่มีผัก หมดแล้วอ่ะโอเคได้ละ
นี่ไงนี่ไงเออ
เย้ อู้เสิร์ฟเร็วทันใจวะ
อืม
จริงๆเราเอาของมาวางไว้หน้าร้านเลยก็ได้นะแบงค์ทำแบบทำไว้อ่ะ
จริง
เฮ้ย แล้วเราค่อยเปิดร้าน
โอ้โอ้โอ้ซิดับโอ้เออเออ
ดูมะเขือเทศแต่กูมะเขือเทศมาใส่ก่อนเดี๋ยวกูไม่ไหวแล้วกูจะจาม
เย่ มันครับลูกค้า
โอ้กูเหนื่อยวะ
โอทีครับทำโอทีอืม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 โอ้
เหมือนกูดูหนังตะลุงอ่ะ
เต้นโชว์อู้เฮ้ยเฮ้ย
Yes.
ไอ้เฟิร์น
อะไรวะ
ดูนะดูหลังกูนะ
เออ
เดี๋ยวผิดท่า
ไอ้แบงค์กูไม่อยากขำไม่ใช่เสียงมันทะลุไปข้างหน้าบ้าน
กลัวอะไร ลูกค้าบริการลูกค้า
มันดูกูถ่ายคลิปไว้กูถ่ายคลิปไว้
การเรียกลูกค้าแบบใหม่เออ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 มาแล้วครับลูกค้าเอาลูกค้าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว